เออ
อยู่
โอ้ เออ
เป็นตานานะเออเก่งแค่ละ ยังไม่เบิดอ่ะว่า โอ้โหหนักแค่ละห้า
หางแดง
อยู่ไหนเนี่ยถุงอ่ะถุงตะนันอยู่ไหน อืม
เอา
เออ
นี่ตีตัวปลาน้ำก้อ
นี่นะ
อังน้ำก้อ
นั่นนั่น ยังอยู่ต้องเลิกกว่านั้นนะพวกกินนะ ปลาหางแดงก็กินได้ถูก
ปลาอย่างนะ ปลากระทุบดี
เอาไปไว้อังพุทธ ปลาน้ำปูนี้ปลาตัวขาว
เอาอีกแล้วเหรอ
มันก็ไม่หรอกว่า อยู่มุมไหนก็กินให้ละ
เออ สั่งได้เนี่ย
นิ่มใช่ปะ ปลานิลแล้วว่า
คือปกติให้แกได้
ปลานิลไงวะเฮ้ย
พันกับพันนี่เลย
ก็เกี่ยวของ
พันกับปูแดง โอ้ออกพันเลย
ใหญ่เหรอ
รัดสิ
กดดิ
เจ็ดแปดโลนะตัวเนี้ย ตามมา
เนี่ย
ปลาตะเพียน
ได้ร่างไหน
เดี๋ยว
ตามล่างที่เบิด
ไข่เราเที่ยวไข่ไข่แนะนำหน่อย ไข่กูไปละ
ตามหลัง อันนี้หลังนี้รุ่นว่า
โอ้ ติดท้องอ่ะ โอ้ติดท้องอ่ะบ่ได้ติดปากอ่ะ ปาดบ่แม่นท้องไหมตูดมันนะ <laughs> โอ้แน่นอนจังอ่ะ ปลากินถังตูดอ่ะ
ครับ เดี๋ยวก็มา
โอ้โหอย่างใหญ่เลย
ได้อีกตัวแล้วนะเนี่ยเขาเนี่ย
สิบตัวถึงอยู่
สองตัว
โอ้ได้สองตัวแล้ว
ลงสองคันกินสองตัว
มันก็ดีกว่าละเนาะ
เขาลงเจ็ดคันยัง
บ่คาดถึง
เกินไปว่า
ได้ที่เจ้าของผู้เดียว
เอาเอาเอา เมื่อ เมื่อนั้นแกปล่อยป่าไปซื้อนี่ก่อ
เป็นเมียว่าเนี่ยแต่ยศ
ตอนนั้นนะ
เมีย
เนี่ย ออมข้างออมแมวกินหมดแล้ว
กินไปไกลๆก็กินก่อนตัดลงไปล่าง
ลงไปอยู่กลางติดนะพ่อนะ
เป็นแค่
ทำอย่างนั้นนะของวันนะ
เขาบอกนมมันซื้อไม่ที่หกเจ็ดอันตัวนี้
มันเริ่มทำเข้าไปหุ่งเหนือเปลี่ยนเลย
แล้วนี่ปะล่ะ
ร้านบุกุมมือ
ไข่ไก่กับตัด ห้อมไข่จัง ไข่อย่างนั้นละเมียหานาไข่หนึ่ง
บาท น้ำลูกน้องอ่ะ
พ่วงไปไหนก็กินดิ แสดงว่ามันป่ามันเลาะอยู่น้ำล่างมั้ย
อืมเขาก็บอกแต่ยศว่าตีไปไกลๆเรามึงด้วยตีไกลแล้วมันบ่กินนะ
ติดน้ำยางหมดเลยนะเรือนะ ปลามันเข้าไปหน้าเห็นมันก็ลอยออกมาก็เสร็จแล้ว
เออว่ะ
มาพูดเลยดิโอ้น้ำลึกจัง
กูลึกจังพวกเนี้ย
ตั้งแต่เขาขุดมาเสร็จแล้วเขาขุดไปเที่ยวเขาจะได้อยู่ใกล้ๆกันนะ
ไปดึงเอาดึงเอาอยู่ตรงห้างกับเวลาหมดก้อนพอดีที่วัดวะเนี่ย
อืม เบิดก่อนดิ
นางเฝ้าอยู่เบิดมือติ
อืมอ่ะแน่แน่
เนี่ยเนี่ย
ก่อนบ่มี พอติ
เออน้ำมันเย็นปลามันขึ้นมาหึงดิ
อีน่าว่ะปะติ
เย็นอย่างนี้ปลาก็ตัวเย็นเจี๊ยบไหม
ได้ ขึ้นมาหาน้ำอุ่นนี้ป่ะ
มันน่าสิขึ้นมาหาแดดไหมอ่ะ
มันบ่มีแดดเลยเหรอแต่ว่า ปกติพอแดดมันขึ้นมาเลาะมาน้ำตื้นนี่
เราจะว่าเปลี่ยนเยอะกันพอดี
หมอไปไหนนี่เนี่ย หมอไม่เล่นโทรศัพท์เลยอ่ะ
ไม่ได้
หมอต้องไปไหนเพราะว่าหมอ วันนี้หมอต้องห้าโมงหมอต้องไปรับบักเก็ตด้วยเหรอ
เอาเถอะถ้าว่าดังกว่านี้ขายอยู่ในปลาสองหน้าไปทางนี้มันบ่ค่อยกินนี่มันกินแต่ทางนี้นี่ แต่ถ้าถึงทางนี้พาไปนี่แล้วมันจะบ่ให้กินแล้วปลา ปลามันบางเที่ยมันเลาะมาตอนเช้ามันบ่กินเที่ยเด้ พอมันมาด่าด่างแล้วมันบ่กลับทางเก่าเด้มันยังไปตะเลิดเข้าไปทางใหม่